การเติบโตในระยะยาวของ Cyber Security จะเติบโตไปพร้อมกับการใช้งาน การเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่มากขึ้น ต้องพัฒนาควบคู่ไปกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว เพื่อเป็นการป้องกันอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ แต่สิ่งที่ทำให้ธุรกิจ Cyber Security โดดเด่นชัดเจนณปัจจุบันนี้ก็คือ เราใช้ Cloud Computing กันเร็วกว่าที่คาดเอาไว้ ในขณะที่เรายัง Under Investment ทางด้าน Cyber Security อยู่เลย ทำให้นับตั้งแต่ปี 20 เป็นต้นมา มูลค่าความเสียหายที่เกิดจาก Cyber Crime เพิ่มสูงขึ้นมากสูงสุดเป็นประวัติการณ์อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จนทำให้ณปัจจุบันนี้ Cyber Risk ถูกยกให้เป็นความเสี่ยงอันดับต้นๆในการทำธุรกิจ นั่นหมายความว่าหลังจากนี้บริษัทต่างๆ จะต้องลงทุนอย่างมากเพื่อยกระดับ Cyber Security ของตนอย่างเร่งด่วน ผู้จัดการกองทุนเน้นการลงทุนในบริษัท Cyber Security ที่เป็น Next Gen คือมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ากว่าคู่แข่งรายอื่นๆ เช่นใช้ AI เข้ามาตรวจในเชิงรุก มีความแม่นยำสูง สามารถตรวจจับ มัลแวร์ ไวรัสต่างๆ ได้รวดเร็ว Cyber Security สมัยใหม่จะเน้นการทำงานบน Cloud Platform ซึ่งใช้ทรัพยากรในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราน้อยมาก สามารถอัปเดตข้อมูล มัลแวร์ที่เกิดขึ้นตลอดเวลาได้เร็วมาก นอกจากนี้ผู้จัดการกองทุนยังเน้นลงทุนในบริษัทที่เป็น Leader เป็นผู้นำในเทคโนโลยีต่างๆของ Cyber Security อีกด้วย กองทุนเน้นลงทุนใน 5 Area ที่น่าสนใจดังนี้ 1. Perimeter Security เป็นการป้องกันชั้นนอกสุด เช่น Firewall ต่างๆ เป็นการป้องกันไวรัส Malware ไม่ให้เข้ามาอยู่ในระบบของเรา 2. Network Security เป็นการป้องกันภายใน Network ของเรา การเชื่อมต่อระหว่างฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ต่างๆ 3. Endpoint Security Endpoint ก็คืออุปกรณ์ของเรา เช่น มือถือคอมพิวเตอร์เป็นการป้องกันไม่ให้มัลแวร์เข้ามาทำลายอุปกรณ์ของเราได้ 4. Application Security เป็นการปกป้องการเข้าถึงเว็บไซต์ การปกป้องการเข้าถึงโค้ดต่างๆในแอปพลิเคชัน และ 5. Data Security ถือว่าเป็นการป้องกันด่านสุดท้าย เป็นการป้องกันข้อมูล ด้วยการพิสูจน์ตัวตนของ User ที่ล็อกอินเข้ามา ว่ามีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลได้มากน้อยเพียงใด กองทุนเน้นการลงทุนในหุ้นที่เติบโตสูงมาก แต่ก็ผสมผสานกับหุ้นที่เติบโตสูงปานกลางในราคาที่เหมาะสม รวมทั้งหุ้นที่มีราคาถูกเอาไว้ด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้มีความผันผวนมากจนเกินไป ซึ่งจากกลยุทธ์การลงทุนที่กล่าวมาส่งผลให้ performance ของกองทุนอยู่ในระดับท็อปของอุตสาหกรรมอย่างสม่ำเสมอ